Nemo Shop บริการสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็น raccoon แมลงปอก็มีนะ หรือจะเป็นกล่องสุ่มสุดคุ้มที่มีให้เลือกมากมาย หรือจะเป็น map อื่นๆก็มีให้เลือกเช่นกัน สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map นะครับผม All Star Tower Defense X นั่นเองนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Sung jin woo นั่นเองนะครับทุกคนที่อัพ tree เต็มนะครับแล้วก็มี Genesis นะครับทุกคนแล้วก็ระดับแบบว่า SSS ทั้ง 3 อันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า damage มันจะแรงแค่ไหนนะครับทุกคนก็รหัสนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณคนนี้มากนะครับที่เอามาให้ผมรีวิวนั่นเองไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะก็อย่าลืมที่กดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์ได้ทุกคนขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเรากำลังชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go วิธีการที่จะทำนะครับไอ้เจ้า Sung jin woo นะครับแล้วก็คือการ evo นะฮะวิธีการ evo ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้เลยนะครับ warp นะครับมาที่นี่นะครับที่แต่งตัวนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับวิ่งมานะครับจะเจอเจ้าตัวชุดแดงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ไงทุกคนคุยไปฮะ แต่คือ อันนี้คือเขาทำไปแล้วไงนะครับ <laughs> เขาทำไปหมดแล้วนะฮะก็กดเข้ามานะครับ แต่อันนี้เขาทำไปแล้วไงนะทุกคนก็ตรงนี้วิธีการเข้าไปก็มันก็จะเข้าไปแบบเหมือนด่านธรรมดาทุกคนมันก็จะได้นะครับเจ้าจิน dagger นั่นเองหรือว่าดาบนะครับของจิน นะครับทุกคนแล้วก็อีก2อย่างก็จะเป็นนะครับ กัว purple นะครับทุกคนแล้วก็กัว1 purple นะแล้วก็กัว3 rainbow นะครับก็ซึ่งจะหาได้จาก challenge นั่นเองนะคนดูเนี่ยก็จะหาได้จาก challenge ระดับยากเดี๋ยวลองเข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่นะครับเห็นไหมระดับยากเนี่ยก็จะได้แบบ ได้ตัวนี้นะครับประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวละคร Sung jin woo เราก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับก็เวล80เนาะโหแล้วก็มี Genesis นะครับแล้วก็ Summoner นี่อันนี้มันคืออะไรวะไอ้ Summoner เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปดูเจ้าต้นไม้นะครับก็อัพเต็มหมดแล้วนะครับนี่นะก็คืออัพเต็มหมดเลยนะครับผมแล้วเลเวลนะครับถ้าอัพทีเต็มเห็นบอกว่าเลเวลจะเป็นสีรุ้งใช่ไหม โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันใน map ดีกว่าว่าเจ้า Sung jin woo เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม let's go โอเคครับทุกคนมาผมก็ฟาร์มเงินได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มวาง Sung jin woo กันเลยนะครับ Sung jin woo มันเป็นวงกลมนี้นะ มันเป็นวงกลมเนี้ยโอเคผมวางไปเลยปึ๊บนี่ปึ๊บมาแล้วนะครับเริ่มต้นตีอยู่ที่718นะครับแล้วก็ระยะคือ15นะครับแล้วก็โจมตี 1.53 วิไว ไวนะทำไปเล่น <laughs> ไวอยู่นะนี่แค่ขั้นแรกนะฮะถือว่าโจมตีไวทุกคนดูดิดู effect skill นี่โอ้โหเฉือนนะครับอุ้ยเอาเรื่องนะอุ้ยอันนั้นจัดการได้ปะเนี่ยอุ้ยได้แหละสบายสบายโอ้คือ Sung jin woo มันจะ OP เกินไปไหมเนี่ยแล้ว damage ก็แบบแรงด้วยนะฮะไม่ใช่ไม่แรงนะ แรงนะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็มาอัพขั้นต่อไปเลยขั้นต่อไปนะครับก็ใช้เงิน 1,800 นะครับโอเคจัดไปนะครับปึ๊บมี effect skill อะไรเพิ่มไหม ไม่มีนะครับแต่ว่าเพิ่มนะครับผม damage เป็น 1,400 นะครับวงก็ 15.11 แล้วก็ตี 1.53 นะ โหแต่พออัพขั้นต่อไปนะครับ damage จะไป 3,725 ระยะเพิ่มเป็น 23 นะครับแต่จะตีอยู่ที่ 3.06 วิ ปึ๊บไปเลยนี่นะครับมีอะไรเพิ่มมาโอ้โห ดูดิมันมี critical มีอะไรนะครับโอ้โหอันนี้แรงแรงแรงนะครับอ๋อแล้วตีเป็นวงกลมอย่างนี้นะฮะอ๋อ เอาว่ะปึ๊บคือในวงนี้โดนหมดเลยนะครับอุ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องทำเป็นเล่นนะครับโอ้โห โอ้โห Sung jin woo โคตรโหดโคตรอันตราย โอเคนะครับอัพขั้นต่อไปแม่เขาให้ อุ้ยจะเป็นอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ damage 4,800 วง 26 แล้วก็ตี 3.06 วิอุ้ยจะไปไกลแล้วนะไปถึงนู่นเลยอ่ะดูดิโอ้เริ่มโหดนะครับอันนี้ต่อไปจะเป็นอะไรอ่ะ AOE เหรอปึ๊บอ๋อไม่ใช่เป็นแนวตรงอ๋อเป็นแนวตรงนะครับอย่างนี้ damage ก็ขึ้นไปเป็น 7,600 นะครับระยะ 35 แล้วก็โจมตีอยู่ที่ 3.82 นะครับปึ๊บนี่เป็นทางตรงนะถ้าวางตรงนี้น่าจะดีตรงนี้น่าจะหายปึ๊บไปเลย <laughs> อุ้ยแต่พวกมีเกาะนี้ก็น่ารำคาญนะพูดถึงนะคนดูนะครับโอเคอัพขั้นต่อไปปึ๊บ damage เป็น 8,900 นะครับระยะ 37.79 แล้วก็โจมตี 3.82 แต่มีอันนี้แล้วนะครับคืออะไรอ่ะ cooldown อยู่ที่ 30,000 วิเลยเหรอ เราลองกดไหมกดปึ๊บหุย หุยฮุบ คืออะไรครับ เฮ้ยอ๋อ เรียกตัวนี้ออกมาเฮ้ยเย็ดเค เรียกตัวนี้ออกมานะครับขายไปได้ไหมอ่ะขายไม่ได้ด้วยอ๋อเป็นการเรียกตัวนี้ออกมานะครับอ๋อ เอาเรื่องนะครับคือเป็นเรียกเงาออกมาเนี่ยฮะโอเคอัพต่อปึ๊บ damage อยู่ที่ 10,700 นะครับระยะ 37.79 แล้วก็โจมตี 3.82 เหมือนเดิมอันไปข้ามไปเลยปึ๊บ damage นะครับอยู่ที่ 21,900 ระยะ 42.83 นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 6.12 อุ้ยถือว่าตันแล้วนะนี้เจ้า Sung jin woo ตันแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของตัวนี้ดีกว่าร่างเงาที่เรียกออกมาอุ้ยแรกแค่เริ่มต้น damage 2,000 นะครับร่างเงาเข้มโกงจังวะ <laughs> ระยะ 30นะครับแล้วก็ ความโจมตีไวเนี่ยก็อยู่ที่ 2.85 นะครับความโจมตีเร็วเนี่ยเขาเรียกเลยว่าตีไวกูเรียกตีไวแล้วกันเรียกง่ายๆ ปึ๊บ 3,500 ปึ๊บโอเค damage เพิ่มนะครับอย่างเดียวต่อไปก็ damage เพิ่มอย่างเดียวนะครับเป็น 3,100 แล้วก็รอบสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิรองสุดท้าย damage ขึ้นเป็น 9,193 นะครับระยะเพิ่มเป็น 38 แล้วก็ ตีจาก 2.85 วินะครับไปเป็น 6.52 โอ้อัพไปเลย นี่นะแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็เพิ่มแค่ damage ปึ๊บประมาณนี้เดี๋ยวลองดูกัน อุ้ย เอาเรื่องทุกคนดูดิ ยังโกงโหตัวเดียวนะเนี่ยอันนี้คือตัวเดียวนะยังไม่มีใครได้ไปไหนเลยเนี่ย ตัวเดียวนะเนี่ยทุกคนอยู่ตรงเนี้ย เย็ดเคโคตรโกง โกงมากนะสำหรับตัวนี้เนาะ Sung jin woo นะครับก็อย่าลืมไปหากันนะทุกคนเป็นตัวที่ผมว่าโกงมากๆนะครับคือมีติด ID ไว้นี่ดีสุดๆไปเลยนะครับก็ meta เนาะ ตัวดีขนาดนี้นะฮะอุ้ยตีแอร์ได้ด้วยนะนี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ตัวตีแอร์จะเป็นตัวนี้นะครับโอ้มันไม่ตีแอร์ เสียดายนะที่มันไม่ตีแอร์แต่ไม่เป็นไรผมว่าก็ดีนะเป็นตัวพื้นที่ดีนะโอเคก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครชอบลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับและลืมกดกระดิ่งนะกดแล้วขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าที่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม